สวัสดีค่ะ กุ้งกิ้งนะคะ ในมุมมองหนูก็รู้สึกว่าการแต่งกายนะคะ ในคณะพวกหนูก็จะแบบเป็นแฟชั่นนิดหน่อยแบบใส่เสื้อทรงบอยยาวๆ หรือไม่ก็ผู้ชายมาใส่เป็นกระโปรงยาวพีซสีดำ
คืออย่างหลาย ๆ คนในช่วงนี้ที่เขากำลังรณรงค์กันก็คือเสื้อผ้าไม่ได้ถูกจำกัดว่าเสื้อผ้าตัวนี้เหมาะกับผู้ชาย เสื้อผ้าตัวนี้เหมาะกับผู้หญิง
เพราะว่าเสื้อผ้ามันเป็นยูนิเซ็กอยู่แล้ว มหาลัยนี้ค่อนข้างเปิดเพื่อนในคณะเองในเอกเองบางคนก็มีใส่แบบนั้นก็คือไม่ได้แปลกอะไรก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเท่เท่มากแบบเฮ้ยแกปังมาก
แกปังมาก
อะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าสมมติแบบว่าวิชาไหนอาจารย์เคร่งๆหน่อยก็อาจจะไม่ใส่แต่ก็แบบไม่ได้แต่งตัวระเบียบจ๋าขนาดนั้น ไม่มีกฎบังคับว่าแบบจะต้องกระดุมมหาลัยทุกอันเข้าไปเรียนอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยมีค่ะ ใช่ ถ้าใครที่แบบพุ่งเป้าแล้วว่าอยากจะเข้าที่นี่ก็ขอให้สมหวังทุกคนยินดีต้อนรับค่ะยังไงก็ยินดีต้อนรับมากๆเข้ามาที่นี่แล้วทุกคนก็จะได้พบกับความอบอุ่นของพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆในคณะนะคะ บางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ตาม แต่ก็ยังคิดไว้เสมอว่ายังมีสิ่งดีๆ เช่นเพื่อน หรือไม่ก็อาจจะเป็นอาหาร หรือแบบอาจจะเป็นหลักสูตรที่เป็นสิ่งดีๆในชีวิตเราอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งย่อท้อแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ สัญลักษณ์ของคณะอักษรจะเป็นตัวกอไก่ลายสือไทยค่ะ คณะเดียวในมหาลัยนะคะ ที่ไม่ได้ใช้สัญลักษณ์พระพิฆเนศค่ะ เพราะว่าตัวอักษรกอไก่ลายสือไทยเนี่ยเป็นตัวอักษรแรกของภาษาไทยนะคะ สามารถแสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ความเป็นอักษรได้อย่างชัดเจน และที่สำคัญนะคะ ยังสามารถแสดงให้เห็นถึงคณะอักษรศิลปากรเนี่ยมุ่งเน้นไปทางภาษา วรรณกรรม และประวัติศาสตร์ค่ะ เรื่องพีคๆที่น่าสนใจของคณะเรานะคะ ก็คือมีแก๊งน้องหมาเซเลบค่ะ ที่ดังๆเนี่ยทั้งหมด 3 ตัว ซาร่า กะปิ และสกังค์ค่ะ ซาร่ากับกะปิเนี่ยจะเป็นหมาที่มีสีน้ำตาล สกังค์เนี่ยจะมีสีขาวดำค่ะ จัดทำ IG ของน้องๆขึ้น ลงภาพน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็อยู่ๆก็มีคนติดตามมากขึ้น ก็เลยทำให้กลายเป็นน้องหมาเซเลบนั่นเองค่ะ น้องๆเนี่ยสามารถแยกคนที่อยู่ในคณะอักษรกับคนที่อยู่นอกคณะได้ค่ะ โดยเขาเนี่ยจะเห่าคนที่อยู่นอกคณะนะ แล้วก็จะเล่นด้วยกับคนที่อยู่ในคณะ อย่างที่ว่าก็คือมันเป็นตึกอักษรเนาะ เด็กอักษรเนี่ยก็จะมาเรียนที่นี่แล้วก็แวะเวียนมาเล่นกับน้องบ่อยๆค่ะ ฝากถึงน้องๆนะคะที่กำลังเตรียมตัวสอบหรือว่าอยากที่จะเข้าที่นี่เนี่ย พี่ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ แล้วค่อยๆวางแผนในการอ่านหนังสือ เริ่มจากเรื่องที่เราไม่ถนัดก่อนนะคะ แล้วก็มาวางแผนว่าเราจะแบ่งเนื้อหาอ่านยังไง แล้วก็ให้ไปศึกษารูปแบบข้อสอบมาฝึกทำบ่อยๆนะคะ และถ้าน้องๆได้เข้ามาเรียนในมหาลัยแล้วนะคะ สังคมเพื่อนๆเนี่ยน้องๆไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีเพื่อนนะคะ ทุกคนที่นี่เนี่ยพร้อมจะทำความรู้จักและเปิดรับเพื่อนใหม่ๆตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมที่นี่ดีมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่คณะอักษรของเรานะคะ มีน้องแมวประจำถิ่นขอพูดถึงน้องแมวที่ตึกบรมก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นน้องแมวชื่อน้องหนูดำเป็นน้องแมวตัวเล็กๆค่ะ ตัวสีดำถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นน้องเดินลันลาอยู่ใต้ตึก ไม่ก็กำลังกินอาหารเม็ดอยู่ใต้ตึกค่ะ ส่วนที่ตึกมหาจักรีนะคะ อันนี้เขามีนิสัยเฉพาะตัวค่ะ ก็คือเขาขี้เซามาก ถ้าเดินผ่านไปจะเห็นเขานอนอยู่ไม่ว่าจะนอนบนราวบันไดเอง ในกระถางต้นไม้ค่ะ แล้วก็นอนบนตักของคนสองตัวนี้ค่ะก็คือเป็นความน่ารักที่อยู่คู่กับนิสิตอักษรจุฬามาตลอดค่ะ ต่อมานะคะก็คือเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือเป็นเมนูแล้วก็ร้านอาหารฮอตฮิตของอักษรค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่โด่งดังไปทั่วจุฬาเลยนะคะนั่นก็คือร้านป้าข้าวเหนียวไก่ทอดอักษรค่ะ จริงๆร้านนี้เขาไม่ได้ขายแค่ข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะเขาขายหลายเมนู แต่ว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่โด่งดังที่สุดค่ะ เคยดังถึงขั้นที่ว่าได้ลงหน้าหนังสือพิมพ์เลยนะคะ เรื่องรสชาติต้องอร่อยแน่นอนนะคะ ไม่งั้นจะดังไม่ได้ กรอบนอกนุ่มในค่ะ แล้วก็หนังไก่ดีงาม ที่จุฬานะคะมีทุนการศึกษาสำหรับนิสิตเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าที่จุฬาได้จัดสรรงบประมาณเพื่อเป็นทุนการศึกษาสำหรับนิสิตกว่า 600 ล้านบาท
600 ล้านบาทต่อปีค่ะ
เพื่อนิสิตในทุกระดับชั้นเลย คือนอกจากจะเป็นทุนในมหาลัยเองแล้วนะคะ ยังได้รับการสนับสนุนจากภายนอกไม่ว่าจะเป็นจากศิษย์เก่า หรือว่าบริษัทภายนอกอื่นๆด้วยค่ะ แล้วก็มีทุนหลายประเภทด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุนค่าเล่าเรียน ทุนเรียนดีหรือว่าทุนสำหรับคนที่สร้างชื่อเสียงคุณประโยชน์ให้แก่มหาลัยค่ะ แล้วแต่ละประเภทเนี่ยก็แยกย่อยออกไปอีกนะคะ มีหลายคนค่ะที่ได้รับโอกาสเรียนฟรีจากการขอทุนที่จุฬา เพราะว่าที่จุฬาให้ทั้งค่าเล่าเรียน ให้ทั้งค่าใช้จ่ายรายเดือนนะคะ คือให้หมดเลย แล้วนอกจากจะขอทุนเหล่านี้เสร็จแล้วก็สามารถไปขอทุนหอพักหรือว่าทุนอาหารกลางวันได้เพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ แล้วนอกจากที่จุฬาจะมีทุนให้เราเยอะขนาดนี้นะคะ ที่คณะอักษรศาสตร์ของเราก็มีทุนให้นิสิตด้วยเหมือนกัน มีหลากหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุนค่าเล่าเรียน ทุนค่าใช้จ่ายเฉพาะรายเดือน หรือว่าทุนค่าใช้จ่ายเฉพาะบางส่วนค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของจุฬาหรือว่าเว็บไซต์ของคณะได้เลยนะคะสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะมาเป็นนิสิตอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พี่ก็ขอเอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ ทุกคนเลยนะ พยายามให้เต็มที่เลยนะคะ ค่อยๆ เตรียมตัวไปทีละนิด แล้วก็อย่าลืมชื่นชมหรือว่าภูมิใจในตัวเองทุกครั้งที่เห็นว่าตัวเองเนี่ยกำลังพัฒนาขึ้นเนาะ เรื่องปรับตัวแน่นอนว่าถ้าเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยเราต้องปรับตัวอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นสถานะที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนใช่ไหมคะ ยังไงก็พี่รอเจอทุกคนที่คณะอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ จุดแข็งของมหาวิทยาลัยเราก็คือภาษาค่ะ ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีน มีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดค่ะ ยกเว้นวิชาภาษาไทยและวิชาภาษาจีน แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษแล้วจะเรียนไม่ไหว เพราะว่ามหาวิทยาลัยของเรามีการเปิดสอนรายวิชาภาษาอังกฤษเร่งรัด หรือที่เรียกว่า IE เพื่อเป็นการเตรียมน้องๆก่อนที่จะเข้าเรียนจริงๆค่ะ จะมีอาจารย์ที่เป็นคนจีนนะคะมาสอนตั้งแต่ปีหนึ่งเลย หรืออาจจะมีอาจารย์คนไทยบ้างว่าส่วนใหญ่เป็นอาจารย์คนจีน ดังนั้นก็ทำให้คนที่ไม่มีพื้นฐานภาษาจีน สามารถเรียนรู้ภาษาจีนได้ค่อนข้างไว แล้วก็สามารถอ่านออกเขียนได้ตั้งแต่เทอมหนึ่งก็อ่านออกเขียนได้แล้วค่ะ แล้วก็การตัดเกรดของเราค่อนข้างสูงค่ะ จะตัด A ที่ 90 ทุกรายวิชาเลยค่ะ เราก็ต้องช่วยกันโดยการที่จะมีการนั่งติวหรือว่าจะมีการแชร์สรุปกันค่ะ ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจที่จะเข้าจีนวิทยานะคะ ไม่ว่าจะสาขาไหน อย่างน้อยก่อนที่จะเปิดเทอม ควรที่จะมีการเรียนรู้ภาษาจีนเป็นพื้นฐาน เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ได้ไวตอนเปิดเทอมอะค่ะ ภาษาจีนและภาษาอังกฤษเลย เพราะว่าภาษาอังกฤษก็สำคัญนะคะ เพราะว่าเรามีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ดังนั้นควรที่จะตั้งใจเรียนในส่วนนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็ตั้งใจฝึกตั้งใจอ่าน เชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะพานค่ะ ค่ายมนุษย์เนี่ยพานรู้สึกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของคณะมนุษย์ในเกษตรมาก รุ่นพี่หรือคนที่เคยอยู่คณะนี้มาก่อนนะคะ เขาจะพูดถึงค่ายมนุษย์ว่าเป็นค่ายที่สนุกมากแบบต้องไปได้ประสบการณ์ ปีหนึ่งก็เลยแบบว่ามีโอกาสเวลาว่างเนาะก็เลยตัดสินใจสมัครไปเลย แต่ว่าตัดสินใจไปคนเดียวแล้วปรากฏว่ามันทำให้เราอ่ะได้เพื่อนใหม่เยอะมาก เพื่อนๆต่างสาขาได้รู้จักรุ่นพี่ เหมือนแบบว่ามันช่วยกระชับความสัมพันธ์เนาะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ประสบการณ์ ถ้านึกถึงคณะมนุษย์เราจะนึกถึงอะไรอีก ก็รู้สึกว่านึกถึงซุ้มโค้กพี่กลเป็นคณะมนุษย์อะเชื่อว่าเกือบ 100% เลยจะต้องเคยแวะซุ้มโค้กพี่กลเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบทางผ่านด้วยค่ะ เหมือนแบบเวลาเรากำลังจะขึ้นตึกไปเรียนอะก็จะเอาหน่อยแหละ 2-3 อย่างขนมเอาขึ้นไปทานข้างบนบ้าง หรือแบบว่าพอเลิกเรียนก็จะแบบลงมาซื้อเป็นเหมือนแบบสิ่งที่เด็กมนุษย์ทุกคนอะคิดว่าทุกคนเลยนะจะต้องเคยมาซื้อร้านพี่กล <laughs> เพื่อนพันที่อยู่คณะวิศวะเขาเคยพูดกันว่าเดินผ่านคณะมนุษย์เรานึกถึงสวนดอกไม้ <laughs> เพราะว่ากระเป๋ามาริเมโกะคือแบบว่าด้วยความที่มันฮิตด้วยเนาะแล้วผู้หญิงก็ชอบแล้วคณะมนุษย์อะส่วนมากมันก็มีแต่ผู้หญิงนะคะ หลายคนก็จะชอบหิ้วมาริเมโกะกันมาริเมโกะเต็มไปหมดเลยอะไรประมาณนี้ ก็สำหรับใครที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนคณะมนุษย์ที่ม.เกษตรเนี่ยอย่างแรกเราต้องรู้เนาะว่าเราอยากจะเรียนด้านไหน เพราะว่าต้องรู้ก่อนว่าคณะมนุษย์เนี่ยเอาจริงๆมันไม่ได้มีแค่ภาษานะ มันยังมีพวกเรื่องเกี่ยวกับว่าพวกนิเทศการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเรื่องของดนตรีด้วย ถ้าไม่ใช่เรื่องพวกนี้ก็จะมีเรื่องเอกของเอกปรัชญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องดูก่อนว่าเราเนี่ยสนใจด้านไหนแล้วก็หาข้อมูลในสาขานั้นๆเนาะว่าเขาใช้คะแนนอะไรบ้างนะคะ และหลังจากที่เราถ้ามีโอกาสได้เข้ามาเรียนและสอบติดแหละ ถ้าพูดถึงบรรยากาศคณะหรือว่าสังคมในคณะเนี่ยความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นคณะที่อบอุ่นมาก ทุกคนจะช่วยเหลือกันแม้แต่แบบว่าเราไม่ได้เรียนสาขาเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตัวพันเองก็จะมีเพื่อนหลากหลายสาขา ซึ่งบางคนเนี่ยก็สนิทกันมากทั้งๆที่แบบไม่ได้เรียนด้วยกันช่วยเหลือกันตลอดอย่างเงี้ยก็มีค่ะ มันเป็นคณะที่อบอุ่นไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรรุ่นพี่รุ่นน้องก็เหมือนจะได้ใกล้ชิดกันค่ะแล้วก็จะไม่มีเรื่องของแบบลักษณะของการโซตัสหรือแบบว่าเอ้ยรุ่นพี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าบรรยากาศในคณะมนุษย์เนี่ยเป็นบรรยากาศที่เรารู้สึกอยู่เราไม่เคยอึดอัดเลย รู้สึกว่าเขารักกลมเกลียวกันดีมาก
สวัสดีค่ะ มินนี่ค่ะ หลักสูตร BALAC หรือที่ย่อมาจากคำว่า Bachelor of Arts in Language and Culture เนี่ยนะคะ มีอยู่วิชาหนึ่งนะคะที่มินนี่ชอบมากๆเลย วิชาชื่อว่า Introduction to Gender Studies ค่ะ ซึ่งเป็นวิชาที่เราก็จะได้ศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีทางเพศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพศวิถีเพศสภาพ แล้วก็จะมีการยกสื่อปัจจุบันเนี่ยนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศเลย ขึ้นมาเหมือนเป็น case study ให้เราได้วิเคราะห์ว่าแบบมีทัศนคติแล้วก็มุมมองทางด้านเพศที่ซ่อนอยู่ภายใต้สื่อเหล่านั้นยังไงบ้าง มาพูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตกันบ้าง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือน signature ของคณะอักษรที่แบบว่าจะเป็นประโยคพูดติดปากกันในหมู่นิสิตนะคะว่าถ้าใครที่ไม่เคยโดนลิฟท์ที่ตึกบรมหรือว่าตึกบรมราชกุมารีเนี่ยนะคะหนีบเนี่ยก็คือถือว่าไม่ใช่เด็กอักษร
ไม่ใช่เด็กอักษร
เพราะว่าลิฟท์ที่ตึกคณะนี้นะคะ ที่ตึกนี้ที่เราใช้กันเนี่ยนะคะ เป็นลิฟท์ที่ปิดเร็วมาก คือไม่มีเซ็นเซอร์ค่ะ 2 วิก็ปิดแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้ใช้ตึกนี้บ่อยๆ ก็มักจะโดนหนีบกันอยู่ตลอดเลยค่ะ ฝากถึงน้องๆนะคะที่อยากจะเข้ามาเป็นรุ่นน้องของ BALAC ค่ะ ในช่วงเตรียมตัวเนี่ยก็อยากจะให้เตรียมตัวเกี่ยวกับเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองทางด้านสังคม ทางด้านทัศนคติต่างๆ ให้มากพอสมควร เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาถึงรอบสัมภาษณ์แล้วก็จะเจอคำถามทางด้านนี้อยู่พอสมควรค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้เข้ามาแล้วเนี่ยสังคมของ BALAC ก็คือไม่มีอะไรต้องกังวลเลย เพราะว่าเป็นสังคมที่ทุกคนมีความหลากหลายมากๆ แล้วก็ทุกคนยอมรับในความเป็นตัวเองของกันและกันมากๆเลย ก็จะเป็นสังคมที่ได้เจอเพื่อนแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากๆ ก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนที่กำลังคิดที่อยากจะเข้า BALAC ขอให้ทำให้เต็มที่นะคะ ศึกษาเรื่องของขั้นตอนแล้วก็เรื่องการเตรียมตัวสำหรับการสอบการสัมภาษณ์การเขียนงานต่างๆ มาให้เต็มที่ แล้วก็พี่มั่นใจว่าจะไม่ผิดหวังกับ BALAC แน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ๋ยนะคะ งานขันโตกสัมพันธ์นะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ส่วนตัวเรานะคะ พี่ชอบมากๆเลย จะเป็นกิจกรรมที่ให้น้องๆปีหนึ่งนะคะ มานั่งร่วมทานขันโตกด้วยกันค่ะ ในระหว่างนั้นนะคะ เราก็จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างเพื่อนๆต่างสาขานะคะ เพราะว่าจะเป็นการนั่งแบบคละๆกันไปนะคะ นอกจากที่จะได้กินอาหารอร่อยๆแล้วเนี่ยก็ยังมีดนตรีไพเราะๆฟังประกอบคลอๆไปด้วยค่ะ คือคณะมนุษย์เป็นคณะที่แบบขึ้นชื่อลือชาเรื่องสุนัขเยอะมาก เห็นตั้งแต่ทางเข้าบางทีน้องก็เข้าไปนั่งเรียนกับเราด้วยสำหรับใครที่เป็นทาสหมาเนาะน่าจะชอบกันค่ะ ใช่ แล้วก็เคยมีคนจัดทำทำเนียบรายชื่อน้องหมาด้วย บอกว่าน้องหมาตัวเนี้ยชื่ออะไรตัวนี้เล่นได้ไหมอะไรอย่างงี้ก็บันเทิงค่ะ สนุกดี <laughs> คณะมนุษยศาสตร์เป็นคณะที่ร่มรื่นมากค่ะ มีสวนหย่อมอยู่กลางคณะเลยค่ะ แบบเยอะมาก แล้วก็มีคล้ายๆเป็นคลองเล็กๆ แล้วก็มีสะพานเชื่อมค่ะ สวยค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเหนื่อยจากการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถไปพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะสำหรับโซนของกินใต้คณะมนุษย์นะคะ ถ้าน้องคนไหนสนใจอยากมีรายได้เสริมนะคะ น้องก็สามารถขอติดต่อทางคณะไป แล้วก็เอาของตัวเองไปวางขายได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวเราเองนะคะเรียนอยู่เอกภาษาศาสตร์ค่ะ เป็นหลักสูตรแรกที่เปิดสอนในประเทศไทยในระดับปริญญาตรีค่ะ ก็จะเรียนทั้งภาษาศาสตร์ในเชิงทฤษฎีแล้วก็ภาษาศาสตร์ในเชิงประยุกต์ค่ะ พูดถึงเรื่องใส่ชุดไปรเวทใช่ไหมคะ คณะของเราเนี่ยก็จะมีกิจกรรมค่ะที่เรียกว่า Crazy Week ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ให้นักศึกษานะคะ แต่งชุดตามธีมที่กำหนดนะคะมาเรียนกันค่ะทำให้เราเนี่ยได้สนิทกับเพื่อนมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้คุยกันว่าจะใส่ชุดธีมอะไรกันดี แล้วอีกทั้งเนี่ยระหว่างเรียนเนี่ยเหมือนได้ความบันเทิงเนาะได้เห็นแฟชั่นของเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ค่ะ กลุ่มตระกูลนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่พอเราเข้าคณะไปเนี่ยก็จะมีการสุ่ม
ก็คือ random ว่าเราเนี่ยจะได้ไปอยู่กลุ่มไหน ซึ่งในกลุ่มตระกูลเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆรุ่นพี่นะคะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักกันเพราะแบบเวลาเราเข้ามหาลัยไปอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ค่อยรู้จักใครเนาะกลุ่มตระกูลก็จะช่วยได้มากๆแล้วก็
อันนี้ก็แบบเป็นอีกหนึ่งจุดน่าสนใจของคณะศิลปศาสตร์เลยนะคะ เพราะว่าคณะของเราเนี่ยไม่บังคับทำกิจกรรมอะไรเลยจริงๆ <laughs> เพราะฉะนั้นก็คือให้เสรีมากๆว่าอยากจะเลือกทำอะไรอยากไม่เลือกทำอะไรทางคณะเนี่ยไม่ได้มีนโยบายที่จะแบบมาบังคับให้นักศึกษาทำกิจกรรมใดๆเลย ไม่มีปัญหาอะไรกับเพื่อนๆหรือรุ่นพี่ในคณะเลยค่ะ ทุกคนเนี่ยเข้าใจความคิดเห็นที่แตกต่างกันมากๆเลยค่ะถึงน้องๆทุกคนนะคะที่มีความสนใจแล้วก็อยากเข้าคณะศิลปศาสตร์ของเรานะคะอยากก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆที่ให้ความสนใจกับคณะของเรานะคะแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องกลัวเลยที่จะเข้าคณะนี้ทุกคนเป็นมิตรมากๆแล้วก็ถ้าทุกคนเนี่ยมี passion มีไฟในการอ่านหนังสือนะคะแล้วก็เตรียมตัวมาอย่างดีเนี่ยเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้แน่นอนค่ะแล้วก็คณะศิลปศาสตร์ของเรานะคะรอต้อนรับรุ่นต่อๆไปอยู่ค่ะ